มีผู้นำมันก็ระยำสมองหมา คนจะตายหายังนักจ้าไอ้ส้นตีน ออกคำสั่งแต่แม่งไม่เคยจะรู้หาคำสั่งสมองหมาเพิ่มแต่ปัญหาไอ้ส้นตีน ตั้งแต่อยู่มาแม่งไม่เคยจะรับผิด รับแต่อภิสิทธิ์อยู่เหนือกฎหมายไอ้ส้นตีน สอนกูจังว่าให้ระวังอย่ากาดตก แต่หมอโคศกยังกะนายหน้าขายวัคซีน ของดีๆแม่งไม่เอามาฉีด ซื้อวัคซีนแถมพวงหรีดซื้อมาหาพ่อไอ้ส้นตีน คนจะตายหาทั้งตกงานทั้งอดอยากซื้ออาวุธกากกากมานั่งดูเล่นไอ้ส้นตีน นี่มันสงครามที่ต่อสู้กับเชื้อโรค ไม่ใช่สงครามโลกที่สู้ด้วยปืนไอ้ส้นตีน ระบาดแต่ละครั้งพวกกูแทบหมดตัว เพราะไอ้ชาติชั่วมันบริหารด้วยส้นตีน ร้านคนจนแม่งต้องปิดตามคำสั่งแต่เปิดขายยันสว่างมีแต่เซเว่นไอ้ส้นตีนร้อยยี่สิบวันประกาศจะเปิดร้าน